แน่นแน่
สวัสดีครับมื้อนี้มาเก็บแมคคาเดเมียเนาะครับผมเพิ่นก็พาเอิ้นเนาะครับผมแมคคาเดเมีย นี่ครับผม นี่ครับข้างในมันสิเป็นแบบนี้แหละครับผม นี่ครับผมหมากหมากแมคคาเดเมียนะครับผม นี่ครับผม เพิ่นก็สิเป็นแบบนี้แหละ เพิ่นว่าแพงกว่าหมากอัลมอนด์เนาะครับผมหมากนี่ ข้างในก็สิแข็งๆเนาะครับผมคือเปลือกหมาก คือเปลือกหมากก่อบ้านเฮาเนาะครับผมคันไผสิรู้จักเนาะครับผมหมากก่อบ้านเฮา คล้ายๆกันเนาะครับผม นี่ครับผมเป็นพวงเลยครับผม นี่แหละครับมือขึ้นก็ได้ผู้เก่านี่แหละครับผมขึ้นเอาเนาะครับผมมือนี้ ขึ้นไปตัดเอาเนาะครับผมปานพ่วงปานพ่วงมากไฟเนาะครับผม มันเนาะครับผมทางในสิมันมัน มันมันหอมหอมเนาะครับผม <coughs> มันมันหอมหอมเนาะครับผม ดกดกครับผมดก ต้องต้องปีนเอาเนาะครับผมทั้ง ต่ำๆก็ คนบ้านเพิ่นมาเก็บเอาเบิดแล้วครับผม ครับตัดลงเป็นพวงแล้วครับผม แล้วก็เก็บเอาเนาะครับผม นี่ครับ ขึ้นไปนี่ขึ้นไปหนีบเอาเนาะครับผม งามันแข็งขนาดเด้อครับผม เหนียวทั้งแข็งทั้งเหนียวเนาะครับผม หาขึ้นกันเลย บ่หักง่ายๆเนาะครับ มือขึ้นก็สุดยอดเนาะครับผม เพิ่นมักเพิ่นมักปีนเนาะครับผม เพิ่นมักปีนมักป่ายเนาะครับผม เอาลายอยู่บ่นี่
เออไปสักครึ่งถุงแล้วล่ะ
นี่ครับผม
เดี๋ยวรอมันจักหน่อยก่อนจังเอา เก็บไปหมดต้น
ก็เป็นสวนในคีบูธเนาะครับผมคีบูธที่ผมขึ้นมาซอยงานเนาะครับผม บูธที่ผมขึ้นมาซอยงานนี่แหละครับผม นี่ครับผม ดกอยู่ครับผมดกอยู่ บ่ต้องห่วงเนาะครับผมงาเพิ่นแข็ง สูสีกันกับงาบักขามบ้านเฮาแหล้วครับผม งาแข็ง รุ่นรุ่นนี้รุ่นนี้ลิงยังอายเนาะครับผมรุ่น <laughs> ผมก็สิท่าเก็บอยู่ทางใต้นี่แหละครับผม โอ้ คักแท้หัวหน้า
หือ
คักแท้
โอ้ย
<laughs>
ขึ้นสุดปี
เพิ่นว่าเพิ่นมาขึ้นคู่ปีเนาะครับผม เพิ่นมาขึ้นเอาคู่ปี บางปีเพิ่นก็เอารถแมงคีซ้อนเนาะครับผมมาเก็บเอา
ถ้าเป็นจั่งซี้หมดนี่โอ้ย ได้หลายแล้วเอานี่
เปิดต้นบ่ มา โอ้
นะ
ได้ <laughs> พวงบางใหญ่ได้ ได้ห้าหมากแล้วครับผม
ต้องเป็นจั่งซี้ละ
นี่แหละครับ เอาลงมาแล้วก็เก็บเอาเนาะครับผม เก็บเอาในพื้น ได้ได้ถุงนึงแล้วครับผม เดี๋ยวจะเอาไปกินเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้เด้อครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะครับผม สวัสดีครับ